ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับช่องสบายสบายสไตล์ไทบ้านนะคะ มื้อนี้จะพาไปเฮ็ดกับข้าวแลงนะคะ กินนำกันเนาะ นึ่งปลานะคะ นึ่งปลา ไปเบิ่งกันเลยค่ะ ค่ะ นี่จะเป็นผักนะคะ ปลาเราเตรียมไว้แล้ว เอานี่ไว้ก่อน หอมๆ บักเขือปลูกเองเด้อค่ะ ผักปลอดสารจากสวนเจ้าของหมดเลย ปลาหมักกับเกลือไว้แล้วนะจ๊ะ ปลาหมักกับเกลือไว้ ปลาเจ้าของเด้อค่ะ ไปเบิ่งในคลิปหว่านแหเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง หว่านเจ้าของ เลี้ยงเจ้าของ กินเจ้าของ ส่วนผักพวกนี้นะคะ ค่อยใส่ตอนปลาสุกแล้วนะคะเนาะ เพราะว่ามันเป็นผักที่เปื่อยง่ายนะคะ แล้วก็ไปกันเลย ไฟถ่านนะคะ แล้วก็ค้างหม้อไว้ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนปลาสุกนะคะ แล้วก็เอาผักใส่เนาะ ค่ะ ระหว่างรอปลาสุก เฮ็ดแจ่ว
ปลาร้านะจ๊ะ ใส่ผงนัวนิดนึง น้ำปลาร้า เพื่อความนัว แซ่บนะคะพี่น้อง บักนาวนิดนึง ได้แล้วค่ะ
นี่เสร็จแล้วนะคะ ค่ะหลังจากที่จะรอปลาสุกนะคะ แจ่วก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะ เดี๋ยวบีจะพามาเบิ่งวิธีเฮ็ดส้มผักนะจ๊ะ ต่อไปบีจะ เอาน้ำซาวเขา ใส่กับ ส้มผักนะคะ
น้ำซาวเขา เทลงไปเลยนะคะ แล้วก็รอ มื้ออื่นก็ได้กินแล้วค่ะก็สิเป็นส้มผักนะคะ มีสองอย่างนะคะจะมีน้ำซาวเขาแล้วก็ อันนี้จะคั่นนะคะต้นหอมคั่นใส่กับเกลือคั่นเอา เขาเรียกว่าหยังก็เอากลิ่นมันออกนะคะเอาน้ำแรงมันออกเนาะ แล้วก็มาคน เรียนนิดนึงนะคะเนาะมือหนึ่งทายมือหนึ่งเฮ็ด โอเคค่ะ อันนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคปิดฝาไว้นะคะเนาะ
ค่ะปลากะ สุกพอดีแล้วเนาะค่ะเนาะ ต่อไปก็เอาผักลง
จ้านี่ผักปลอดสารนะคะอันนี้จะเป็นผักกวางตุ้งฮ่องเต้นะจ๊ะใส่ลงไปเลย อันนี้ผักไชยานะจ๊ะ แล้วก็ผักอีลำบ้านหนูเอิ้นผักอีลำ พ่วงด้วยต้นหอม จ้ะเป็นอันเสร็จเดี๋ยวรอผักสุกนะคะแล้วเราก็จะไปกินข้าวแลงนำกันนะจ๊ะค่ะ จ้านะคะระหว่างรอปลาสุกนะคะเนาะหยิบขันห้าไปวัด มื้ออื่นวันพระนะคะ เก็บดอกไม้ไปวัด แตกไป ไม่ต้องนั้น ค่ะ อันนี้ก็หยิบเสร็จแล้วนะคะเนาะ ต่อไปก็เหลือแต่ใส่ธูปกับเทียนนะคะ มื้ออื่นไปวัดค่อยใส่นะคะ
สุกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง มาค่ะ มาเบิ่งเข้ามาใกล้ๆนำกันเนาะค่ะเนาะ ว่าเป็นจั่งใด โอ้ ฮ้อน ฮ้อน โห ควัน ฮ้อนเลย ผักก็สุกพอดีเลยจ้า มันปนกันบ่ โอ้ย เหี่ย กินได้ค่ะ <laughs> ฉันบ่ถนัด เทเลยบ่ฮ้อนดอก ค่ะ อันนี้ก็กับข้าวแลงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ มาเด้อค่ะ บีก็ขอไปก่อนนะคะเนาะ ไปกินข้าวแลงนำกันนะคะ เดี๋ยวมื้อหลังมีคลิปใหม่มาให้นะคะเนาะ สวัสดีค่ะ